สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เชียงตุงบ้านหนองเงิน มีหมอกลงแล้วนะคะ ห้าโมงครึ่งของพม่านะคะ ห้าโมงเช้าต่อ ห้าโมงเช้าครึ่ง ของพม่า มีหมอกลงแล้วนะคะ มีหมอก หมอกหมอกลงแล้วนะคะ อุณหภูมิสิบเจ็ดองศา เฮ้ย หนาว ห้าโมงครึ่ง ตืดตืด หายฝนตกอย่างแม่ง
โอ้โหช่างในมองมองโอ้ไป
ตอนเช้าก็จะมีอดๆนะคะ มา มาขาย